โอเคครับก็ คนที่ยังลงทะเบียนไม่ได้นะครับตอนนี้เพื่อนๆสามารถลองกลับเข้าไปลงทะเบียนกันอีกครั้งนะครับสำหรับการขอข้อมูลนะครับเพิ่มเติม ช่วย เหลือเงินเยียวยานะครับโควิด 2019 ที่เพื่อนๆประสบปัญหาว่า พิมพ์ หรือว่ากดเลือกจังหวัดไม่ได้บ้างนะครับหรือว่า ปักหมุดไม่ได้บ้างนะครับตอนนี้มี FC บอกว่าหน้าปักหมุดแบบนี้นะครับเขาตัดออกไปแล้ว นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครที่เขา ทำกันได้บ้างนะครับเข้ามาที่ YouTube ของแอดมินเลยนะครับเพราะว่ามันมีกระทู้ที่บอกว่าเขาทำกันได้แล้วนะครับง่ายด้วยเนาะ มาดูที่ข้อความ เนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับเขาบอกว่าตอนแรกยังไม่กล้าเข้าไปเพิ่มข้อมูลนะครับเห็นว่ามีปัญหาหลายคน ตอนนี้เราลองกรอกเข้าไปแล้วนะครับแป๊บเดียวเลยไม่มีปัญหาเลยเขาบอกเขาตัดปักหมุดออกไปแล้วนะครับตอนนี้ง่ายมากนะครับ นี่นะครับมีคนคอมเมนต์แล้วว่าเขาตัดออกไปแล้วนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาทำได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปแล้วยังทำไม่ได้นะครับผมลองเปลี่ยนมือถือดู ลองเปลี่ยนมือถือยืมมือถือใครก็ได้นะครับเพราะว่ามัน เป็นการแค่กรอกข้อมูลเข้าไปเฉยๆไม่ได้ว่า จะต้องใช้มือถือนั้นลงทะเบียนไปด้วยไม่ใช่นะครับสามารถเปลี่ยนมือถือลองดูได้เผื่อว่า มือถือนั้นมันไม่ค่อย support กับเว็บไซต์อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นการคาดเดาเฉยๆนะครับลองดูเนาะ นี่นะครับ7 นาทีที่แล้วได้แล้วนะครับเห็นไหมครับมีคน บอกว่าได้แล้วนะครับแต่ว่าแสดงว่าตอนนี้ทยอย ส่งข้อมูลกันได้แล้วเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองดู ได้ไม่ได้ยังไงติดปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ได้แล้วสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะครับในช่อง Hero Man Channel พิมพ์ด้วยคำสุภาพนะครับผมวันนี้ก็มาแจ้งข่าวแค่นี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงก็น่าจะลงได้แล้วแหละนะครับผมเพราะว่าแอดมินก็ไม่มีภาพที่จะมาอันนี้ให้ดูนะครับเพราะว่าคนที่ลงแล้วจะไม่สามารถกลับไป ลงทะเบียนอีกครั้งได้เพราะฉะนั้นนะครับ จะต้องวางแผนให้ดีนะครับก่อนที่เราจะลงเนาะเตรียมเบอร์โทรของเราเตรียมเบอร์โทรผู้อ้างอิงให้ดีนะครับแล้วก็ปักหมุดไม่มีแล้วก็สบายแล้วตอนนี้โอเคอย่าลืมกดติดตามช่อง Hero Man Channel นะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อไปเมื่อทางช่องได้ลงมันจะเด้งแจ้งเตือนนะครับถ้ากดที่รูปกระดิ่งวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามวันนี้กราบสวัสดีครับผม